ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็ มาถึงวัดสันติสุขแล้วนะคะ
สายทานญาติโยม มาร่วมเป็นเจ้าภาพ ในการถวายองค์กฐินเพื่อจะบูรณะของเราทั้ง
ดูเขาจัดในงานนะสวยงามมากเลยนะคะ
สุวรรณพร้อมกับ
FC
พร้อมกันนี้ก็
โอ้นะคะ
มี วัดจักรกุจีหรือว่าห้องน้ำขึ้นอีกเพื่อรอง
โอ้วันนี้ป้าแต่งชุดสวยเหมือนกันนะ
เดินทางมาถึง ว่า
เออพอถอดออกเย็นเลยอ่ะ ถอดเสื้อออกเย็นเลยอ่ะ
ก็เลยก็ มาก็ FC เริ่มไม่ออกไม่ตนเริ่มมันขึ้นหรือว่าเห็นเพื่อนจะเข้าไป
ไฟดับป่ะ ไฟดับดับ
มาร่วมด้วย นางฟ้าของเราก็แต่งหน้าตั้งตี 3รับเนี่ยมารับเนี่ย ก็จะมีนางฟ้า นางทาง ในงานกฐิน ก็เราก็ทำแบบนี้ ทุกๆปี
บรรยากาศนะ
ศิษย์วัด
จ้ะตอนนี้ก็
ที่เดินทางมาถึงก็ขอ
ชาวบ้านนะคะ ที่มาร่วมงานกฐินก็
รับประทาน
เขาเรียกว่าเริ่มที่จะมานะ ตั้งขบวนนะคะ
เมื่อจะมีพละกำลัง
ที่กองกฐินเนาะ
ทั้งสองหมู่บ้านทางผู้นำชุมชน
ติดต้นกฐินนี้ก่อนนะคะทุกคน
ก็มีทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาแต้ ให้ก็เดินทางมาร่วมงานแล้วก็ช่วงภาคสาย วันนี้ก็แจ้งข่าวคือท่านสส เกษมอุประ ก็ จะเดินทางมาร่วมท่านก็โทรมาแจ้งว่าประมาณ3 โมงเช้าผมจะเข้ามาร่วมพิธีด้วยพิธีถวายกฐินด้วยก็ แจ้งมาทาง ท่านสจ ทางท่านสจเป็นที่เรียบร้อย
ดับรถเสียงรถเขาไหม
วันนี้ทางสภาญาติโยมจากอำเภอต่างๆ
ใช่ค่ะ
FC ป้าแตน Channel นะคะทุกคน
ผู้ใหญ่บ้านประเทศต่างๆจาก บ้านคำเจริญ
แม่นค่ะพี่
ใกล้เคียง ก็เดินทางมาร่วมนำต้นกันมาร่วม
มันจะล่วงมันจะอะไรก็ว่าไป
2,000 บาท
อย่างนี้ง่ายกว่า
ซึ่งวันนี้
เพราะเธอจะไลฟ์สด
ฝ่าย
สวัสดีค่ะเช้าไม่ทันค่ะเมื่อเช้าหนูอะไรเป็นอะไรไม่รู้หัวไม่ได้เป่า ไฟดับ
ก็คือพระเดชพระคุณพระครูสิริธราภิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอคำตากล้า
ไฟดับ ไปแลก
จะมาเป็นประธาน
ไปแลกกันมาต่อยอด
ฝ่ายสงฆ์ส่วนฝ่ายฆราวาสก็จะมีท่านสส
ก่อนที่จะยุ่ง
สจพิพัฒน์พงศ์สาเกตท่านนายกสุภมิตรกองวงแล้วก็ท่านผู้นำชุมชนแต่ละชุมชน
พี่หมวยก็ร่วมถ่ายภาพนะกับป้านะคะค่ะนะ
ตอนเช้าอะไร
เพราะว่าวันนี้ป้าแต่งชุดสวยค่ะนะพี่หมวยก็
เหรอเออแล้วมันก็ได้แหวนเพชร
ฝันดีด้วย
ได้ก็บอกแล้วก็ฉัน ใจฉันน่ะ
พ่อใหญ่จันเนอร์มา เตรียมประทัด3,000 นัด
จับไม้ใช่ไหมจะได้ หา
มันไม่ชอบหรอกมั้ง
สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาถึงที่วัดนะคะ มาถึงที่วัดสันติสุขแล้วนะคะ
เยอะใช่ไหม
เออ มีแต่คนตัวใหญ่ๆเยอะๆเลยมันบอกพี่หมวยฝัน
เดี๋ยวเนาะแล้วบอกเราความฝัน
บอกบ่ฝัน ทีนี้ก็เลยบอกว่าเออสงสัย
นอนแล้วฝันดีคนมันย้อนแสงขนาดนี้
ให้ปองเล่า
นี่ดีกว่า
นอนแล้วฝันดี เออ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ เล่าความฝันนะ
ว่า FC บอกว่ายิ่งใกล้ๆวันยิ่งอยากฝัน
ฝันว่ามีคนมาเยอะมาก
อ๋อ
ทีนี้มีคนมาเยอะแล้วก็แบบก็มีคนผิวขาวๆคนใหญ่เนี่ยค่ะว่ามาทำอะไรกันเนี่ยเพราะว่าเราไม่คุ้นหน้าเลย
เอาแหวนมาให้ ทำไมเราไม่ฝันบ้างถ้าเราฝันนั้นได้ลูกสาวแน่นอนเลย
เออ
ก็ฝันดีฝันดีฝันดีไม่เคยฝันนอนที่นาแล้วฝันดี ฝันว่าได้แหวน
แต่ฉันอะไม่ได้ฝันอะไรเลย
ไหมคะเมื่อคืน สนุก
เต้นอันนั้นน่ะไม่ได้ครึ่งเลย
ไม่ได้ขึ้นเลย
ฉัน คุยกันไปกันมา ฉันก็หลับ ไฟเปิดอยู่ฉันลืมปิดไฟ ฉันไม่ได้ฝันเลย เสียดายมาก
เสียดายมาก
วันนี้ป้าเหมือนเป็นสาวเนาะ
ถ้าไม่ได้โชคใหญ่ก็ต้องได้มีลูกสาว
อ่ะเดี๋ยวเราดูนะฮะวันนี้ชุดที่ป้าใส่นะดูนะฮะถ้าดูด้านหลังนี่สาวอายุ18นะทุกคนจ้ะเนาะย่าเนาะ เออนะ ขนาดป้าบอกป้ารีบนะแต่ผมก็ยังสวยเป็นธรรมชาติ จ้ะ นะเขาเรียกว่าแบบธรรมชาตินะ อันนี้ด้านหลังนะด้านหลังนะวันนี้ใส่ชุดสวยนะชุดสวย
ได้เพราะว่าเขาฝันนะโอเคเลย
ปู่เขาว่าไอ้หมวยมึงไม่มีปัญหามึงนอนไปโหลด
เป็นอย่างนั้น
ตอนนี้กำลังติดต้นกันอยู่นะคะก็ทีมงานพร้อมนะคะนี่ค่ะพ่อเปาแม่อ้อแม่บุญทินสาวปานนะคะก็มาร่วมงานรวมทั้งพี่หมวยอลาสก้านะคะที่เดินทางมาแก้บนเมื่อวานนี้นะคะมาแล้วก็เขาเรียกว่าร่วมบุญกับลานองค์ปู่ด้วยนะคะก็มาร่วมงานกฐินกับเราในวันนี้นะคะพี่หมวยบอกว่าโชคดีมากได้มีบุญขึ้นรถใบบุญด้วยเมื่อคืนนะคะปกติ FC หลายๆท่านมาไม่ได้มีโอกาสได้ขึ้นรถใบบุญนะ นะคะนะพี่หมวยดีใจมากเลยนะเมื่อวานนี้นะคะเขาเรียกว่าได้มีบุญขึ้นรถใบบุญนะคะ เนี่ยชุดสวยชุดสวยชุดสวย
ฉันได้เป็นประธานเอากฐินจาก
ชุดสวย
ไอ้โคก กฐินหล่นทับ
วันนี้ยัง
แดงใหม่นะจ้ะ อ่ะ
ของ
ขออนุญาตอ่านรายชื่อผู้บริจาคเพิ่มเติมนะคะ
เอาเด้อมาช่วยกันเด้อที่รักจ๋า
เริ่มจาก
อ่ะที่รักจ๋าระวังไว้ก่อนนะที่รัก
รักสายบุญ
คุณ
จ๋า
จ๋า
แม่ถาวรพลเนาะค่ะกับ100
เออ ไป
สอดเข้าไปในรูเดียวกันนี่แหละให้มันแน่นๆสอดเข้าไปเลยครับจะได้ไม่หลุด
บาท ท่านรองประสิทธิ์โลกคำท่าน ท่านรองนะคะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตำบลนาแต้นะคะเพิ่นก็มาบริจาคเพิ่มเติมเมื่อเช้านี้ก็หมอนหนึ่งลูกเงิน
เออ อันนี้ ปักครับอันนี้
800 บาท
ไปเลยครับไปเลย
แล้วก็คุณพ่อสุรินทร์
ทำบุญเด้อ
ยิ่งยอด200 บาท
มาแอดมิ
คุณแม่คำเปียน
นปัก มาปัก
ศรีแห่งโพธิ์20 บาท เด็กหญิงธานิดาชินวงศ์
ก่อนสาธุก่อน
20 บาท
สาธุก่อนสาธุ
คุณแม่คำปิวหมายมั่น ก็20 บาท แล้วก็ ทางบ้านคำเจริญเนาะค่ะวัดยอดแก้วธรรมารามเพิ่นก็มาร่วมบุญน้ำเฮาอีก 2,000 บาทแล้วก็พระครู โพธิธรรมสุนทรเนาะค่ะก็อีก 1,000 บาทนะคะ
สาธุสาธุ
ค่ะก็เป็นรายนามที่มาบริจาคเมื่อเช้านะคะแล้วก็ตอนนี้เนาะค่ะทางโรงทาน
อ๋ออาป้า
ของเฮาก็มีโรงทานนะคะโรงทานขนมโดนัทน้ำดื่ม ของคุณแม่มะลิชาหยองนายอานนท์ชาหยองนะคะ
เออ
แล้วก็มีโรงทานที่สองเนาะค่ะก็คือโรงทานคุณแม่อรุณภูนอกลูกชิ้นนึ่งเนาะค่ะแล้วก็รสเด็ดเนาะค่ะน้ำลูกชิ้นเพิ่นเนาะค่ะของครอบครัวคุณแม่ อรุณภูนอกนะคะ ก็มี โรงทานอีกต่อไปเนาะค่ะก็คือโรงทานนายแสงสุริยาพินิจมนตรีเนาะค่ะ ขนมโรงทานขนมจีนนะคะ ขนมจีนน้ำยา ของโรงทาน นายแสงสุริยาพินิจมนตรีพร้อมครอบครัวของเพื่อนเนาะค่ะคุณแม่เพียรพินิจมนตรีนะคะต่อมาก็มีโรงทานที่สี่นะคะก็คือโรงทานของคุณแม่สมหมายมืดคำวง มืดคำวง และก็คุณแม่มริวันอาจหารเพิ่นกะลงทาน น้ำ ดื่มเนาะค่ะน้
ได้ไปต่อยอดให้ FC ค่ะ
ำชามะนาวเนาะค่ะเป็นน้ำดื่มต่างๆเนาะค่ะสำหรับของโรงทานของคุณแม่สมหมายมืดคำวงและก็คุณแม่มริวันอาจหารเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ นะ
ต่อมาอีกกันเนาะค่ะกับคุณพ่อเพิ่มแสงประเสริฐ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะป้าสวยมากใช่ค่ะป้าสวยมากค่ะวันนี้เหมือนเด็กอายุ
เพิ่นก็เป็นโรงทานน้ำดื่มเนาะค่ะเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้เป็นเจ้าภาพ
18 ปีเลยนะคะ จ้ะ เรานี้นะโอ้โฮนะ
ร่วมกับญาติพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะ
อืม สวยจริงๆค่ะป้าสวยมากเลยนะคะทุกคนจ้ะ
แล้วก็ จ้างแนวน้ำมันให้เนาะค่ะเมื่อคืนนี้ก็ เป็นการร่วมนะคะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ
แต่ว่าเพิ่นก็มีแผนมานำเนาะค่ะเมื่อคืน
อนุโมทนาบุญกับ FC ทั่วโลกเลยนะคะ
เพิ่นจ้างบ่จ้างหัว
วันนี้เนาะ
เพิ่นน่ะจ้างรถใหญ่เมื่อมาพ้นเมื่อคืน
วัดแรกวัดสันติสุขนะคะจังหวัดสกลนคร
ก็เลยได้ยุติแน่กว่าเก่าขึ้นนะคะ
นะคะ
เพิ่นน่ะไปมายากไม่สามารถไปไหนได้
นะคะเขาเรียกว่าทุกท่านที่ร่วมบุญมานะคะนี่ค่ะนะคะนะเราร่วมด้วยนะ มีการโอ้ยโอบไหลลุงช่างด้วยโอ้ยเนาะ แอดทานตะวันสวัสดีจ้าน้องนะคะ ไม่ทราบว่าสัญญาณภาพชัดเจนไหมคะ ถ้าชัดเจนกด1ให้ด้วยจ้านะคะ ขอบคุณมากจ้า ดูมินน้อยมินน้อยติดเป็นไหมโอ้ยติดเลยลูกจะได้บุญลูก เออพลอยพลอย อ๋อ ลืมไปพลอยเป็นตากล้อง เดี๋ยวนิดหนึ่ง
ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมเด้อ
นะคุณกมลลักษณ์กด1ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยจ้า ขอบคุณมากค่ะ นะคะอ้าวลุงป้ายืนเรียงกันแล้ว โอ้โหสูงแบบ สวยอะดูดีแบบดูสวยดูหล่อเนาะเออ
ค่ะก็ขอแจ้งโรงทานเพิ่มเติมอีกนะคะก็มี
ลุงแกก็ดูแลสุขภาพนะ กินก็ไม่ได้กินเยอะนะกลัวแบบแต่งตัวไม่หล่อกลัวใส่ชุดไม่หล่ออะไรเงี้ย
โรงทานไอศครีมเนาะค่ะของ น้องพอใจนะคะกับ
นะคะเออเพราะลุงบอกว่าลุงไม่อยากอ้วนนะ
ครอบครัวของเพิ่นแล้วก็ญาติก็แจ้งได้
<chuckles> สมอนน่ารักมากนะคะนี่ค่ะกระเป๋าสวยๆค่ะ
ที่คณะกรรมการของเราเลยนะคะ
นะคะแอดแอนก็
ก็มีนางไพวันศรีทอง
ใช้ตลอดค่ะ เพราะว่ามันใส่อะไรได้เยอะเดี๋ยวให้ดูนะว่าใส่อะไรได้บ้างนะคะกระเป๋านี้
ต่อยอดร่วมกับเพิ่น พร้อมญาติครอบครัวของเพิ่นเนาะค่ะก็ 3,400 บาท
ใส่กระเป๋าตังค์ใส่สาย มีน้ำพริกกระปุกก็ใส่ได้ด้วยนะ <chuckles> ดู
คุณแม่หนูเคียมพงสุริ
power bank ได้ใส่ได้2อันเลยนะดู
ก็
นะ คือแบบคุ้มมากเลยนะกระเป๋าใบเนี้ย
1,000 บาท
มันสามารถล็อกด้วยนะคะมันสามารถล็อกได้ด้วยซื้อกุญแจ
นางสายฝน อายทองราช
อ่ะไป ทุกคน โอ้ยก็จัดสถานที่สวยมาก ตอนนี้โรงทานก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ เจอสาวสวยด้วยนะคะ
ค่ะก็มีเพิ่มเติมมาอีกเนาะค่ะก็คือ
น่ารักน้อง กำลังเตรียมรำโอ้ยมีเสื้อขาวขายด้วย
คุณแม่สมจิตกลางใจเนาะค่ะ
นู่นนะคะมีเสื้อขาวขายด้วยนะคะ
ต้นของเพิ่นก็เป็นเงินจำนวน
ดูเขาจัดนะคะสถานที่สวยงามมากเลยค่ะ
1,400 บาทนะคะสำหรับ
โอ้ยนางรำเริ่มพร้อมแล้วนะคะ
ต้น
นางรำแต่งชุดสวยมาก
อ๋อมี40อีกเนาะค่ะ
เออ
1,440 ผู้เขียนมา
เนี่ยค่ะ
1,400เนาะค่ะก็ขออภัยแจ้งยอดเพิ่มเติมได้เรื่อยๆเนาะค่ะ
สวยมากเลยนะสถานที่นะคะค่ะ ของวัดสันติสุขเนาะนะคะ
ทางคณะ กรรมการของเฮาก็ยังรอรับพ่อแม่พี่น้องอยู่เนาะค่ะที่แจ้งยอดนะคะ
เนี่ยค่ะ น้องแอนพื้นที่สถานที่เนาะนะคะสวยงามมากเลยค่ะ คุณยายก็น่ารักมากกำลังนั่งรับประทานอาหารนะคะ อุ้ยตรงนี้สวยมากเลยทุกคน เนี่ยกฐินสามัคคีเนี่ยสวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
อุ้ยป้ามาพอดีป้ามาพอดี
วันนี้ก็จะได้รับเกียรติจากท่านสสเกษมเนาะค่ะอุปนะเพิ่นก็จะมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะคะ
ป้า ป้าป้าหันมา ป้า ป้า
และก็ มีทีมงานของลุงพลป้าแตนเนาะค่ะเพิ่นก็มาร่วม
<laughs> สวยสวยสวย เอาช็อตเอาช็อต เอาช็อต
ถวายกฐินในมื้อนี้นะคะทางพ่อแม่พี่น้อง FC ทางลุงพลเนาะค่ะป้าแตน
เอาจอดด้วยเอาวิดีโอ
ก็มาเบิ่งเด้อโตเป็นๆนะคะมื้อนี้
เอาวิดีโอเลยไปตัดเอา
โอเค
เพิ่นมาร่วมกฐินเพิ่นนำเงินมาต่อยอดสร้างกำแพงเนาะค่ะเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้มาร่วมงานของเฮาอยู่บางท่าน
อันนี้บอก
FC ท่านใดที่ยังไม่เห็นเนาะค่ะก็มาร่วม
ถ่ายรูปก่อน
ต่อยอดกฐินของเฮาได้เนาะค่ะเพราะว่าลุงพลและก็ป้าแตนมาด้วยเนาะค่ะในเช้านี้
มีแสงเลยไหม
ผู้ที่ยังบ่เห็นตัวเป็นๆเพิ่นว่าได้ยินแต่ชื่อก็มี
ได้ feel ได้ feel
เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้ขึ้นเวที
พี่แอนเดี๋ยวขวางสักหนึ่งนาทีหน่อย
นิดนึงเนาะค่ะเพิ่นมาร่วมงานแล้วเพิ่นก็
ฮะ
ขวางสักหนึ่งนาที
กลับไปนะคะ
โอเคงั้นเอาก่อน
เอาออกก่อนนะอย่าไปต่อกัน
<laughs>
วินวิน
นี่นะคะ
ครับ กราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่
กฐินสามัคคีของเรานะคะ มาถึงภายในวัดแล้วนะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับนะก็ขออนุโมทนานะครับก็ขอให้
นางรำก็เตรียมแดดส่องหัวร้านพอดีแต่ว่าภาพมันไม่ย้อนแสงเนาะ
ทุกท่านที่เอ่ยนามนะครับก็ขอให้
ใช่ไหม
ได้อยู่
มีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะ
เขากินข้าวหมดแล้วเราไม่ได้กินนะลุงไปกินข้าวแล้ว
โอเค
ความพละปฏิภาณสารสมบัติต้องขอโอกาสเรียนเชิญนะครับ
โอเคค่ะ เหมือนงานแต่งเลย
ย่าเขาต้องปูแบบ
ซึ่งกำหนดการของพวกเราก็จะเห็นต้น
ใช่ใช่
เขาทำไมมีสีดำๆด้วยเราไม่เห็นมีเลย
กฐินของพวกเรานะครับ
อ๋อมันเป็นขอบมีค่ะมีขอบ
ก็ เวลา 9 นาฬิกาโดยประมาณนะครับเราก็จะไปตั้งขบวนแห่ที่
ขอบมันเออ นี่ค่ะเปิ่นจัดงานได้สวยมากสถานที่นะคะ
ศาลา
จ้ะ ป่ะเดี๋ยวเราไปทานข้าวก่อน
ประชาคม
อืม ทานข้าวก่อนนะคะ พี่หมวย พี่หมวยทานข้าวค่ะเชิญ พี่หมวยนั่งตรงนั้นก็ได้ พี่หมวยนั่งกับลุงค่ะ จ้ะ อ่ะพ่อไปนั่งพูดไหม พ่อจะนั่งนี่เอานั่งนี่
นั่งกับแอน นั่งกับแอน เดี๋ยว
เอานั่งกับแอน
พี่โอ
มานั่งจะได้เต็มครับ ไม่พอจะได้
พี่หมวยพี่หมวย
กินแล้วพี่หมวยนั่งนู่น นู่นอยู่ เออจ่าเอ็นเราก็ดูน้ำ
พี่หมวยช้อนมา ข้าวเหนียวเนาะ นี่ค่ะ น้ำพริก แตงโมค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง
มื้อเช้าก่อนจะได้มีแรงเต้น เกือบแล้วกี่หมื่นเนี่ย
น่ารักมาก
กินให้อิ่มๆนะเพื่อนๆจะได้มีแรงฟ้อนรำ
โจ๊กก็มีนะเจ๊ โจ๊กไข่ต้ม
ก็ เป็นบรรยากาศ จากวัดสันติสุขพัฒนา
คนนี้ไปไหนแล้วคนนี้
คนนี้ไปไหน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมโนวิชาแน่นะครับอย่าลืมกดคลิปย้อนหลังก็ติดตามด้วยนะครับ
เขาปืนไม่ใส่ไม่มาเลยเนาะ จะดินนะเนาะ ไม่รู้หรอ แวะชวนมาปืนหรอ
คือมันไม่มีซอสไงก็จะเอาน้ำอันนี้ ซอสใส่ไข่
ไม่ต้องแอบ ไม่ต้องแอบห่อเลย
เอามาเดี๋ยวเราจะไปต่อ
เขามาเที่ยวได้เที่ยว เอาเรื่องของป้าเที่ยว